น้ำอะไรงอแงเหรองอแงเหรอ
พี่ภูมิผลไม้สดอ่ะเอาเผื่อด้วยนะ
ทำอะไรน้องอ่ะอยากกินอีกอ่ะเอาไหม
ผลไม้สดนะ
เอาอะไร
แตงโมมะละกอกล้วยส้ม
อะไรนะ
มีทุกอย่างมาหมดเลย
อะไรเหม็น
หรอจะหลับ
อะไรวะ
ลองกินส้มถ้าน้องต้องกินส้มกินถั่วเยอะ
ปวดหัวจริงๆเลย
ถั่วก็สดไง
เอางี้ลองกินไข่แดงอ่ะพูดจริงไข่แดงสดมาก
ทุกคนก็กินบอกส้มโอ
อร่อย
ไม่ใช่ตอนเย็นกินไข่แดง2 ฟองอ่ะกินไข่แดง ตื่นมาตดโคตรเหม็นเลย นี่พิสูจน์มาแล้วเอ้ยเหม็นจริงๆแล้วก็ไม่ต้องขี้แล้วก็ไม่ต้องถ่ายลองฟังแล้วดม
คือตดตัวเอง
เราลองคิดดูนะ ลองคิดดูนะว่าตอนเนี้ยที่เรากินข้าว
ก็ต้มโออร่อยเหรอ
มันมีคน
อ๋อ เชื่อแล้วแหละ
ที่น้อยอ่ะ ไม่เป็นไรเจ๊ง้ออาหารอร่อย
อร่อยครับคนเจ๊ง้อนะครับผมสาขาพระรามสามอร่อยมากนะ
อร่อยทุกสาขาค่ะเอาพี่เคยไปกินแล้วเหรอ
ไปกินที่พระรามสาม
เคยยังง้อกับข้าวอร่อย
ปิ่นเกล้าเคยมี
แต่ไม่ได้ตั้ง
ที่หนึ่งกิน
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจริง
มีใครกินข้าวผัดปลาเค็มบ้าง
เมื่อกี้เขาผัดปลาเค็มเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะข้าวผัดปลาเค็ม
ลงไปในนั้นหรือเปล่า
ไปพี่ไปลองตักมากินแบบ
ก็เลยไม่เอา
โอ้ย
มันใส่ปลาเค็มเหรอ เออ
ไม่รู้
ใส่กุ้งมั้ง
เวจะกินอีกเหรอ
รักมวย
รู้ปะ
รู้ เวไหนบอกลดน้ำหนักเนี่ยบอกแล้วเวมาอ้วนในบ้าน
งงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรากินส้มโอมากอ่ะ
มุกอิ่มหรือยัง
กินแตงโมไม่เป็น
นี่ว่ามุกน่าจะอิ่มตั้งนานนะ
ทำไมครับ
ก็สวยกินใจสักขนาดนี้
เห็นเล่นแต่วันแรกแล้ว
เอาแล้วแฟนตบแน่
โดนแน่ โดนแน่แน่
รักครอบครัว
มก อร่อยดี
พี่เมย์
เข้าใจอันนี้เข้าใจ
อันนี้ดีนะดี
เข้าใจ
รู้ไหมทำไมน้องโบอร่อยอ่ะ
ทำไม
น้องโบอร่อย คนตัวอร่อย
กินกันเหรอพี่
มอง
เฮ้ย
เวเป็นอะไร
เวอะไรของเว
อ่ะเว
ฮัลโหล
น้ำไปไหนอ่ะ
ไม่ไหนขายขายเฉยๆนะ
อร่อยนะเนี่ยอันนี้
คือจะยืนกินตรงนั้นเลยใช่ไหม
อร่อยทุก
จะไม่มานั่ง
น้ำคือนั่ง
ไป
อยากกินส้มโอหมด
เป็นเจ้าที่แบบอบรมอะไรยากเข้ามาเดินเข้ามา คุณหมอบเลย
พี่น้ำมีอีกครึ่งนึงเอาไหม
อะไรวะอยู่ด้วยกันนี่
เฮ้ยพี่น้ำมีครึ่งนึง
ถ่ายสองรอบไหม
น้ำ
เพื่อนพี่อ่ะกินมาปีนึง
บ้าวะเนี่ย
ไม่ถ่ายรูปเลย
รู้เปล่าว่าบ่ายเขาจะให้ทำอะไร
ไม่ใช่แล้ว ไปเลยไม่ฝืน
กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม อะไรอ่ะ
ทำอะไร
พูดว่า
ถ่ายรูปเก่ง
ถ่ายรูปเก่ง
ได้ยังไงมา
ตอนนี้พูดว่าอะไรนะ
ไปครับ
พี่เมย์ อะไรอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
พูดอะไรกันอ่ะอ๋อ
เฮ้ยแตงโมติดตูด
เอาไอ้นี่
โอ้
หน้าแดงขนาดนั้นน่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
แมวแล้ว
ถ่ายรูปเก่ง
เฮ้ยเปลี่ยนร่างเฮ้ยกลายร่างกลายร่าง
ไม่บอกแล้วเป็นเลือดคนเลือดลมอันนี้ดี
โอ้ใช่ป่ะ
โอมันเลือดมันขึ้นง่าย
สงสารเมย์กับแม็กมากเลยอ่ะ
เยอะมากพี่
แซวนิดๆหน่อยขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นก้ม
แม่งเลยล้างจานที่ร้อยจะลิสแล้วก็ชิว
อะไรฮะเลิศกรุ๊ปบีครับ
อร่อยอ่ะ
กรุ๊ปบีหายาก
คน
บีหายากอะไรมีแต่คนกูบีหาง่าย
ใช่เหรอ
กรุ๊ปเอหา
เนี่ยกรุ๊ปเอนั่นไง
อะไรนะอะไรนะ
แต่กรุ๊ป A B แปลกสุดจะเป็นคนนิสัยแปลก
มันคนเป็นกรุ๊ปพวกมนุษย์หัวตัวเอง
นี่ก็แต่กรุ๊ปโอเยอะ แล้วก็แบบ
กรุ๊ปโอเยอะ
เขาก็กรุ๊ปอะไร
กรุ๊ปโอกรุ๊ปโอ
คนกรุ๊ปโอ
โอยกมือโอเป็นยังไงใครโอ
แปลก
หรือสามใครกรุ๊ปโอยกมือดิแบบใครกรุ๊ปโอ
กรุ๊ปโอก็อ้วนง่ายนะ
อะไรกรุ๊ปโอ
พี่บี
ไหนว่ากรุ๊ปโอหายาก
เอาจริงนะ
หาง่ายสุดแล้ว
กรุ๊ปโออ่ะหน้าตาดีสุด
ใช่โอ้
แต่กรุ๊ปเอหน้าตาดีมากกว่าครับผม
บาย
แต่กรุ๊ปบีเฮ้ยกรุ๊ปอะไรวะ
โอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อะไร
ใคร AB ป่ะเนี่ย
มีใคร AB ป่ะ ไม่มีฮะ
เอบี
เอ
เอ้า ซี
ใคร AB เหรอพี่ AB เหรอ
ใครเอบี
ไม่ใคร AB ป่ะไม่มีคนกลุ่ม AB ในนี้
โอ้โหคนเลือกกลุ่ม AB แปลกมากเลยมากเพราะเขาสามคนแปลกสามคนเลย
อยากกินเหลือแล้วต้องกินให้หมดให้ได้ทั้งหมด
หมดเนี่ยเหรอ
ช่วยกัน
เดี๋ยวใจเย็นเยอะนะ
มันเยอะมากเลยเขาบอกว่าอะไรว่าอาหารต่างกินให้หมด
เราไม่รู้ว่าอะไร
ในจานไหม
มันมาจากใครแล้วมันวิถีมันอยู่ตรงนี้แปลกเมื่อกี้ทำไงอ่ะถ้าพุ่งมาจากใครอ่ะมาจากเนี้ย
จะลงจำได้เยอะด้วย
เฮ้ยใครจะตรวจสอบไอ้บ้ากำลังกินอยู่เลย
ตักใหม่ดิจานนี้
ช่วยกันดิพี่
จานนี้
ช่วยกันกินเนี่ยเรากินให้หมดจริงไม่งั้นเสียดายพี่คิดดูได้มา
พี่เมย์กินแล้วกันนะ
ถ้าพี่พูดคำเนี้ยพี่ทีมงานเขากินอะไร
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้เขากินนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนเขาเหมือนคิวเคยได้ยินนะ
ไม่เขากลัว
มีการบูมให้เขาอีกอ่ะบูมเขาแบบโอ้ยตายแล้ว แต่ละปีน้ำปักเราปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมาใจเย็นนะอะไรวะไหนชอบเร่งจังหวะตลอดตามไม่
เมาน้ำเปล่าใช่ไหมโอเค
เออหยุดดิ จน
ทำตัวไม่ดี
นี่คนมือทางนี้
หยุดเลย
อย่าแก้ไอ
ไปไม่พื้นเลยเหรอ